เอาเลยครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Survivalcraft 2 มันต่างกับ 1 ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เราจะเอาชีวิตรอดจากที่นี่ได้ยังไงกันเลย เอาจริงๆนะผมเคยเล่นแล้วไอ้เกมนี้แม่งเล่นยากกว่า Minecraft อีกแม่งตายโคตรง่ายเลย ตกดึกเนี่ยเราต้องรีบสร้างบ้านก่อนนะ ไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ เราก็สร้างโต๊ะมาแล้วก็ ไม้ โอเค ท่อนไม้ เราไอ้นั่นทำยังไงวะ เราลืมแล้วว่ามันก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอแต่มันใช้หินนะมันบอกให้ใช้หิน ก็กูไม่มีหินนะฮะขุดหินก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรวะ มันคืออะไร gravel มันเป็นหินกรวดปะ gravel อะ เฮ้ยฝนตกแล้วไม่นะ วันนี้เราต้องหาที่อยู่แล้ว ขอสร้างบ้านก่อนได้ไหมเนี่ย เราวิ่งอยู่หรือเปล่าอุ้ย โอ้ my god โอ้ my god เราต้องหาที่ที่มันไม่ใช่ที่นี่ที่นี่มันหนาวอะเราอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเราตาย เฮ้ยดีไงโอ้ยเรา เชื่อแข็งแล้ว เราจะตายนั่นไงทะเลทรายไปอยู่ทางนู้นดีกว่า เราอย่าเผลอไปตีเอ้ยเดี๋ยวไม่ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยตีกูทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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  สร้างบ้านก่อนได้ไหมเนี่ย สร้างยังไง เราสร้างแบบมินิมอล แบบมินิมอลก่อนแล้วกันมินิมอล เราสร้างให้มัน พอจะอยู่ได้ก่อนแล้วกันโอ้ย อ๋อไม่ใช่ เราจามแล้วเนี่ยเราโอ้โหเปียกฝนแน่ สร้างหลังคาก่อนได้ไหม อุ้ยอย่าเพิ่งจามดิ จะจามทำไมเนี่ย เออรู้แล้วหนาวเข้าใจ เราสร้างที่กันฝนอยู่เนี่ย ได้เท่านี้แหละอะ หมดแล้วเอา แหม ทำไมเราอนาถอย่างนี้วะเนี่ย Get warm เราจะ get warm ยังไงเราสร้างอะไรไปได้ในตอนนี้ กองไฟกองไฟนี่ไงแคมป์ไฟ ใช้ stick 4โอใช้แค่ นี้เหรอเนี่ยโอ้ยเราจะจุดไฟยังไงเราไม่มีไฟอ๋อ โอเคจุดได้เลย แบบนี้อะโอเค เฮ้ย เมื่อไรฝนจะหยุดตกได้เนี่ย ไม่นะ ไฟดับไปแล้ว เอาเดี๋ยวเราไม่ได้อะไรเลย เราตาเอ้ยเดี๋ยวมันจะข้ามแล้วอ่ะ โอ้ my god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  เอามันอนาถจังวะเนี่ย เราจะนอนหลับได้หรือเปล่าที่นี่ โอ้ยมืดแล้วไม่นะ ขุดลงไป เอ้ยเดี๋ยวเรานอนพื้นได้ป่าวะ ลืมไปเลย มันอาจจะนอนไม่ได้นะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือได้ก็ไม่รู้นอนก่อน เฮ้ยนอนได้วะ หนาวด้วยตอนนี้ เฮ้ย เอา what the นั่นดูดิ เอาไม่โดนอะไร โดนฆ่าโดยหมาป่าสีขาว โอ้ยแล้วมาเกิดอย่างนี้กูจะรอดหรือยังไงเล่าเออ สร้างโลกใหม่ดีกว่า โอเค นี่ไงเจอแล้วก้อนหิน โอ้ยนานด้วยได้ไหมเนี่ย โอ้โอเค ได้อยู่นะ เฮ้ยเราหนาวอะหนาวอะไรวะ ฮะ โอ้ข้างบนนี้มันพื้นที่หนาวเหน็บ ปึ๊บอันนี้คือ Stone Axe เดี๋ยวไม่ใช่ Description ใช้ในการขุด ตัดไม้แล้วก็ทุบหิน เราเอาไอ้นี่มาก่อนก็ได้วะ เก็บมา โอเคอยู่นะ พอถูๆไถๆได้ เราอาศัยอยู่ตรงนี้ไปก่อนได้หรือเปล่าวะ แต่เหมือนจะไม่ได้นะเพราะว่า มันใกล้ เขตน้ำแข็งอ่ะ มันอยู่ไม่ได้อ่ะ มันอยู่ไม่ได้เลยนะ หนาวแล้วอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้ย หนาวสั่น you are falling over sleep ง่วงแล้ว โอ้คือ เราไม่สบาย เราจะ สลบแล้ว พักสักหน่อยเหรอ ปึ๊บ โอเค โอ้ยอยู่ใกล้กองไฟเกินมึงก็ร้อน แล้วฝนแม่งตกอีกแล้ว กูจะอยู่ยังไงวะเนี่ย โลกนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน โอ้ย เราก็อุ่นอยู่นี่ไง โอ้โห อุ่นจนร้อนแล้วเนี่ย ฝนแม่งก็ตกจังเลย มาอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย จามจังวะเพื่อน หยุดจามดิ ฝนแม่งก็ตก กู นอนพักก่อนแล้วกัน หวังว่าตื่นมาจะไม่โดนหมากัด จะกลัวอะไร